ไม่มีอะไรให้ชมนะคะทุกคนเรามาชมบรรยากาศกันนะคะเดินชมบรรยากาศกันเนาะ ถึงแม้จะฝนตก ไวน์แดงก็เดิน <laughs> ฝนรินนะคะฝนริน ดูบรรยากาศรอบถนนรอบข้าง ตรงนั้นก็จะเป็น สระเนาะ สระน้ำ เห็นไหมทุกคนใบไม้ต้นไม้เหลืองแล้ว เหลืองอร่าม ไม่มีอะไรพิเศษนะคะไม่มีอะไรพิเศษเนาะ แค่พามาเดินชม มันเป็นอะไรที่ว่า โอ้ยเย็นจัง ที่ว่าเราเดินในบรรยากาศหนาวๆเย็นๆ บ้านหิน บ้านหินนะคะบ้านหิน ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำลำธารนะคะ ลำธารน้ำไหล ข้างล่างก็จะเป็นสระ ไวน์แดงไม่ได้เดินลงไปนะเพราะว่า มันไกลขี้เกียจเดิน <laughs> โอ้ยฝนรินแล้วอะฝนรินแรงแล้วอะ นี่เห็นไหมสิ่งแปลกใหม่ บ้านหิน เขาสร้างด้วยหินเนาะ เขาสร้างด้วยหินแล้วก็ หลังคานะคะดูหลังคามันจะมีหญ้านี่อันนั้นหลังน้อย มันก็จะมีหญ้าอันนี้เป็นเรือแจว เรือแจวกันนะคะ ไวน์แดงไปหาหมอมา หาเสร็จแล้วก็มาหาคลิปสักหน่อย มือเย็นนะคะ ใช้มือถือเอาเลย อันนี้ก็จะเป็น แต่ก่อนไวน์แดงก็มีเรือแบบนี้นะ ทีนี้วันนั้นน่ะ พายุเข้าอย่างแรงเลยเรือพัดเรือไป แสดงว่ามีคนเก็บไปนะคะ มีคนเก็บไป โอ้ยลื่นลื่น แบบนี้จะลื่นมากเลยนะคะ ระวังนะคะ ระวังนะคะ ยายไวน์แดง <laughs> เดินให้ระวัง เอ้ยเขาทำบันไดลงแล้วตรงนี้ เขาทำบันไดลง ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ ตรงนี้น้ำจืดนะคะ เป็นน้ำจืดเนาะ เป็นน้ำจืด อันนี้ก็จะเป็นบัวเนาะ บัวน้ำจืดนะคะ ถ้าเมืองไทยเป็นเหมือนมีเหมือนเมืองไทย อุ้ยได้นานแล้วค่ะทุกคนไปกลับบ้านดีกว่า พูดสั่นละตัวสั่นละ อุ้ยเย็ดนั่นนั่นนั่นลื่นนะลื่นนะ อย่านะ อย่าประมาท <laughs> ใช่ไหมอย่าประมาท เพราะว่าลื่นแล้วมันเจ็บก้นนะวันนั้นก็ลื่นเอาหัวเข่าลงอย่างลื่นในบ้านนะคะ ลื่นในบ้าน โอเคค่ะ คลิปนี้ไวน์แดงก็ขอจบลงนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ